อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ตัวเรานั้นแลดีที่สุด ประเสริฐยอดเยี่ยมที่สุด ฝึกฝนตัวเองดีแล้ว จะได้สิ่งที่ตัวรักในภายหลัง มาจากขุททกนิกายชาดก เมื่อเราเกิดมาต้องมีเป้าหมายชีวิต เพื่อเป็นตัวกำหนดว่า เราจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด จะได้ฝึกฝนตนเองไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การตั้งเป้าหมายไว้ในทางที่ถูกต้อง จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ซึ่งทางพระศาสนาเรียกว่า ตั้งตนชอบ มีเป้าหมายสองอย่าง หนึ่ง เป้าหมายทางโลก คือการศึกษาเล่าเรียน การประกอบอาชีพการงาน มีความสำเร็จในชีวิต สอง เป้าหมายทางธรรมนี้สำคัญ เพราะการเกิดมาภพชาติหนึ่ง จะต้องสั่งสมบุญกุศลไว้เป็นเสบียง หล่อเลี้ยงชีวิต ข้ามภพข้ามชาติ ตั้งเป้าหมายในการสร้างบารมีไว้ ฝึกฝนกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ละโลกไปแล้ว เราจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี มีโอกาสสร้างความดีได้เต็มที่ และสะดวกสบาย ดำเนินชีวิต มุ่งตรงสู่มรรคผลนิพพาน ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าตัวเองยังไม่มีศรัทธา ก็ตั้งตนไว้ในศรัทธา ถ้าตัวเองเป็นคนตระหนี่ ตั้งเป้าหมายทำทานให้ได้สม่ำเสมอ ถ้าตัวเองยังไม่มีศีล ก็ตั้งเป้าหมายให้รักษาศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยหลวงพ่อธรรมชโย